คงหาสาวยากนะครับอยู่ฝั่งนี้มันเขา เอาแต่ความหล่อ
เอ้าเหรอเฮ้ยแต่สาวเราน่ารักเยอะนะ
นั่นแหละครับเขาชอบแต่คนหน้าตาดีเอยเป็น
อ้าวสาวลาวชอบคนที่หน้าตาเหรอ
ครับผมก็ไม่รู้นะ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายชื่ออะไร
ชื่อต้อมครับ
เฮ้ยแต่ทำไมในนี้นายเขียนว่าต้นนะ TON
ใช่ TON ใช่ใช่ถูกแล้วครับ
เอ้า นายอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อ๋อผมอยู่ฝั่งลาวพี่นะครับ
อยู่แขวงใดล่ะ
แขวงนครหลวงครับ
นครหลวงเวียงจันทร์
ครับผม
นายรู้จักบรีคำไซไหม
รู้จักครับ
แล้วไซยบุรีอ่ะ
ก็รู้ครับ
คำม่วน
คำม่วนน่าจะไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เคยไป
อ๋อโอเคนายอายุเท่าไหร่
25ครับ
เฮ้ย25เฮ้ยเป็นพี่ดิเราต้องเรียกพี่เออแล้วพี่ต้อมมีแฟนยัง
ยังครับ
ยังเหรอ25แล้วนะ
ครับผมยังไม่มีเลยครับ
ไม่มีใครมาจีบบ้างเหรอ
ก็ไม่นะครับไม่มีนะ
แล้วพี่ต้อมมีคนที่แอบชอบไหม
น่าจะไม่มีสักคนเลยนะเพราะผมหน้าตาไม่ค่อยดีครับ
ไม่มีเหรอ เฮ้ยเขาดูกันที่จิตใจ แล้วพี่ต้อมทำงานอะไรอ่ะถามได้ไหม
อยู่โรงงานน้ำครับ
โรงงานน้ำเหรอ
ครับผม
แล้วเจอสาวในเกมนี้บ้างไหม
อยากจะเจอครับ
เฮ้ยอยากจะเจอเหรอเฮ้ยมีแต่เด็กน้อยนะ
ครับผมก็มีเด็กด้วยก็
13 14อย่างเงี้ยได้เหรอพี่ต้อม
มีหลานอยู่คนหนึ่งครับหลานเขาอยู่แถวชลบุรีนะครับ
อะหลานอยู่ชลบุรี
ครับผมที่เขาไปทำงานอยู่ฝั่งนู้น เขาไปได้สามีอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อแต่งงานกับคนไทยแล้วก็มีลูก
ครับผม
เอาแล้วพี่ต้อมอ่ะจะมีตอนไหน
ผมก็ไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่ได้คิดเหรอได้คิดแบบคิดไว้ไหมว่าอยากมีสักอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
บางครั้งก็คิดนะครับแต่ว่ามันคงหาสาวยากนะครับอยู่ฝั่งนี้มันเขา เอาแต่ความหล่อ
เอ้าเหรอเฮ้ยแต่สาวเราน่ารักเยอะนะ
นั่นแหละครับเขาชอบแต่คนหน้าตาดีเอยเป็น
อ้าวสาวลาวชอบคนที่หน้าตาเหรอ
ครับผมก็ไม่รู้นะเขาฮิตกันอย่างนั้น
เอ้า ไม่ทุกคนหรอกมั้ง
เดี๋ยวเราลงเล่นสักตานะ
พี่ต้อมจะไปเล่นแล้วเหรอ
ครับผม
โอเคงั้น
ไปด้วยไหมครับ
ผมยังไม่เล่นน่ะไว้เจอกันใหม่นะพี่ต้อม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ นายชื่ออะไรอ่ะ
เออเราลืมชื่ออะ
เอ้าลืมชื่อเหรอ เดี๋ยวเราตั้งให้ไหม
เอาดิ
ชื่อว่าที่รักแล้วกัน
เฮ้ยอะไรอะ
อืม
ใจเกเรนะเนี่ย
บ้าเปล่านายอายุเท่าไหร่
อายุ14ครับ
14เหรออยู่จังหวัดไหนครับ
อ่าคนลาว
คนลาวเอาสำบายดี คนลาวอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็เจอคนลาว
ไอ้เป็นคนดังด้วยเนี่ย
อยู่เจ้าอยู่แขวงใด
เคยอยู่บ่อแก้ว
บ่อแก้ว ค่อยอยู่เวียงจันทน์เด้อ
แน่ รู้นะรู้นะ
แล้วนายไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลยเหรอ
ไม่
แล้วคนนี้ไงเนี่ย ใครเนี่ย ยันกิชื่ออ่านว่าอะไรยันกิใช่ไหม
ดีแบบดี
เธอชื่ออะไรอ่ะ
อืม
อะ กี่อายุเท่าไหร่
ผมดูพี่ทุกวันเลยอ่ะ
เอางี้นายลืมชื่อเนี่ยมีแฟนยัง
ยัง
เขาบอกว่าสาวลาวชอบดูคนที่หน้าตาเหรอ
ใช่
เอาใช่ <laughs> จริงเหรอ
ใช่
เอานายหล่อไหม
ไม่ไม่รอ
เราก็อยู่ลาวอีกแล้วเหรอเอาอยู่แขวงไหนอ่ะกี่อะไรนี่ สลาวัน นี่ไงถามกี่เลยกี่เขาบอกว่าสาวลาวชอบดูคนที่หน้าตาจริงไหม ไม่เห็นไหม โอ้นายลืมชื่อนายใส่ร้ายแล้วเนี่ย
โกหกโกหก เราดูพี่ทุกวันนะ
ดูเราทุกวันได้ไงบ้าเปล่าผู้ชายมาแอบดูกันหรอ
ไม่ไม่เราดูช่องพี่ทุกวัน
มาดูช่องเราทำไม
ไม่ไม่ช่องพี่คือ อะไรวะ
เอางี้ช่องอะไรช่องอะไรอ่ะว่ามาเลย ว่ามาสิ โอเคขอบคุณมาก กี่เคยดูช่องเราเปล่า
ไม่
ไม่เห็นไหมคนนี้เขายังไม่ดูเลยไม่เอางี้ดีกว่าเจ้าของช่องชื่ออะไรเจ้าของช่องอ่ะ
KaiToon เออลืมชื่อจำได้แล้ว
เอางี้เจ้าของช่องชื่ออะไร โอเคขอบคุณสำหรับคำตอบอีกครั้ง เราไปก่อนนะกี่
ครับบ๊ายบาย
ที่อย่างนี้เรามาเปิดไมค์โอ้ สวัสดีครับ
ดีครับ
นายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อทำครับ
อะไรนะทอม
สวัสดีครับ
อย่าบอกนะว่าเป็นคนลาว
ครับผม
เอ้า วันนี้เราเจอคนลาวทุกห้องเลยอ่ะ อยู่แขวงไหน
สวรรณเขตครับ
สุวรรณเขตเฮ้ย นายอายุเท่าไหร่
19
19หรอเป็นพี่นะ
ครับ
เรา18เดี๋ยวเรียกพี่ทอม พี่ทอมเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วอ่ะ
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่หรอเรียนอะไรอ่ะ
เรียนม.7
อ๋ออยู่ม.7 อยู่ แล้วพี่ทอมมีสาวยัง
ยังไม่มี
ไม่มีหรอแล้วแบบที่โรงเรียนมีคนมาจีบไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีหรอแล้วพี่ทอมอ่ะมีแบบไปจีบเขาบ้างไหม
ไม่กล้าหรอกครับ
ก็ไม่กล้าอีกผมไปแบบ2ห้องที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าสาวเราดูคนที่หน้าตาจริงไหม
ก็จริงครับ
เอาก็จริงเดียว เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
เขาบอกจริง2ห้องที่แล้วแล้วรวมของพี่เป็น3ห้อง3คน พี่ทอมชอบสเปคแบบไหน
อวบๆนิดนึงครับ
อ๋อชอบแนวอวบๆแค่นี้เหรอแล้วแบบนิสัยยังไง
อวบๆไม่ดื้อเกินไปนะครับ
ไม่ดื้อเกินไปอ๋อโอเคโอเคประมาณนี้
ซุมแต่ละห้องบ่เคยเห็นไผถามเราแบบนี้เลย
ไม่เคยเห็นใครพูดมากเท่าผมแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วอยู่ลาวนี่มันแบบมีอะไรน่าเที่ยวไหม
ก็มีหลายแหละ
เอางี้กับข้าวลาวเนี่ยมีอะไรโดดเด่น
อันนี้บ่รู้เลย
บ่ฮู้เลยมีต้มยำกุ้งบ่
มีแต่เฮ็ดตำบักหุ่ง
โอ้ตำบักฮุงมีลาบก้อยบ่
มี
ป๊าดเป็นตาแซ่บเด้ มีอีหยังอีกวะ อันมกฮ้อมกฮวกมีบ่ มีอุ้ยมีหลายแท้ มกปลาซิวมีบ่
หมกปลาซิวครับ
เจ้ามักหมกหยัง
หมกปลาซิว
เอาเจ้ามักหมกปลาซิวติอันแล้วอีหยังอีกวะลาบเจ้ามักลาบหยัง
ลาบงัว
ลาบงัวติ
อืม
เอางี้เจ้ากินอีหยังมาเมื่อกี้นี่มื้อแลงนี่เจ้ากินอีหยัง
กิน กินลาบงัว
ลาบงัวอุ้ยของมักเจ้าเนาะแซ่บแซ่บบ่
แซ่บ
ไผเฮ็ดให้เจ้ากิน
เขาเฮ็ด
เดี๋ยวค่อยไปเราเด้อ
อืม
ไว้พ้อกันไหม
ไว้พ้อกันใหม่
โอเคสวัสดีครับ
บาย
เยสได้ในคอมด้วยอะ
เจด เล่นในทีวีเหมือนกันเลยเราอะได้รอเพื่อนอยู่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวอ๋อเปิดเลขทีม
จะมาปั่นคนครับ
เอามาปั่นคน นายชอบปั่นคนเหรอ
ไม่นะชอบปั่นโกโก้
อ๋อชอบปั่นโกโก้เฮ้ยดีอร่อยนะ นายชื่ออะไรเนี่ย
ปีโป้
ปีโป้เฮ้ยชื่อน่ากินจัง
พ่อชื่อดีโด
แล้วก็ชอบเล่นโยโย่อะ นายอายุเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า11
11หรอเอาในนี้เขียน12เฉย อยู่จังหวัดไหนครับ
ไม่ใช่คนไทยครับ
อยู่ลาว
ใช่
อยู่แขวงใดล่ะ
นครหลวงเลยครับ
เหมือนได้ยินเสียงใครอีกคน
อ๋อแฟนผม
เฮ้ยอยู่กับแฟนมีแฟนแล้วเหรอ
แฟนผม15
แฟน15แต่นาย12แล้วกันเฮ้ยตอนเราเจอวันนี้เราเจอคนลาวมา3คนเขาบอกว่า อะไรนะผู้หญิงลาวชอบคนที่หน้าตาจริงเหรอ
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย ห้องนี้ปฏิเสธเหรอ
คือขึ้นกับคนด้วยอ่ะ บางคนก็หน้าตาบางคนก็ฐานะใช่
อ๋อนายหล่อไหม
ไม่หล่อครับ
เฮ้ยแสดงว่าแฟนนายนี่ดูคนที่นิสัยแจ๋ว เอาไม่เล่นเกมกับแฟนนะ
เขาไม่เข้ามาเชิญไม่เข้า
เอาเขาไม่เข้ามาก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันไหมเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วคุยผ่านทางอะไรเนี่ย
นอน
นอนเขานอนอยู่ใกล้ๆ
ไม่เขานอนอยู่บ้านเขา
อ้าวแล้วนายนั่นแหละนายคุยกันผ่านทางไหน
เฟซ
เฟซเหรอ
Messenger
เอางี้ใครจีบใครก่อน
อ่าผมทักไปหาเขาแล้วก็ตอเขาวันเดียวได้ครบเลย
แล้วคืออยู่โรงเรียนเดียวกันหรือยังไง
ไม่คนละแขวงเลยคนละจังหวัดกันเลยอะ
แต่เห็นแล้วน่ารักก็ทักไปเลย
ใช่จะทักไป
แล้วเขาก็ดันชอบซะงั้น
จะทัก
เฮ้ยต้องถามเขาแล้วทำไมถึงแบบเขามาตอแล้วยอมเป็นแฟนอ่ะ เขาได้ยินเราปะเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยินเขาได้ยินอยู่
เออเนี่ยทำไมเธอถึงเลือกคนนี้
ฮะ
<laughs> ไหนว่าได้ยินวะ
เข้ากามได้ใจนะคะ
เขา
เอออะไรนะเราก็ไม่ได้ยินเธอตอนนั้น
เขาบอกว่ากามได้ใจโอ้โห
กามได้ใจ
ใช่
คือยังไงวะกามบ้ากาม
<laughs>
เออ
หื่นกามอ่ะเออ
เฮ้ยนายมันหื่นกามว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าปฏิเสธดิ
<laughs>
เอาแล้วนายอ่ะชอบเขาที่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะเขาน่ารักดีอะ
แค่นี้ แล้วสรุปเขาจะเข้ามาเล่นไหมเนี่ย
ไม่นะเขาเชิญ
กำลัง
อ่ะกำลัง
เขาบอกกำลัง
แล้วอยู่ลาวนี่ได้เรียนปกติยังหรือเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ครับ
เรียนปกติ
อ๋อมันแล้วแต่เขต
ใช่ แล้วพี่อยู่จังหวัดไหนเนี่ยที่ไทยอ่ะ
อยู่ขอนแก่น
อ๋อคนอีสานบะ
นายรู้จักด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไปเที่ยวตลอดอ่ะ
เฮ้ยไปเที่ยวตลอดอ๋อชอบมาเที่ยวไทย
ใช่ผมแบบต้อง จะไปขอนแก่นมันก็ต้องแบบผ่านอุดรใช่ไหมแล้วก็ หนองคายใช่ไหม
อ่า
ถ้ามาจากด่านเราอ่ะ
เฮ้ยรู้เยอะอยู่นะเนี่ย มาเที่ยวขอนแก่นเหรอ
ไม่ไปกรุงเทพใช่ขับรถผ่านหมดเลยอ่ะไม่
อ๋อขับรถผ่านเฉยๆแล้วสาวไทยกับสาวลาวอันไหนน่ารักกว่ากัน
ไม่ขึ้นอยู่นะ พอๆกันอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยตอบดีนะคนนี้ เฮ้ยแล้วเธออ่ะเคยมาไทยเปล่า
โอ้โห ทำไมจะไม่เคยมีลุง
เธอมาเที่ยวไหน
ไหว
เขาเคยอยู่อ่ะเขาไม่ได้เที่ยวอะเขาอยู่เขาอาศัยอยู่ที่นั่นเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่กี่ปีอ่ะ
ปีหนึ่ง
ปีเดียวตี
ไปเรียน ไปเรียนไปเรียนปีหนึ่ง
แล้วผู้ชายไทยกับผู้ชายลาวอันไหนหล่อกว่ากัน
ก็ เท่าเท่ากันนะ
เอ้ยตอบดีอีกแล้ว
ผมว่าชายไทยหล่อนะ
นี่เฮ้ย เราอยู่ลาวมีอะไรแซ่บๆบ้าง
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่รู้อะไรเลยอยู่แต่บ้าน
เอางี้ในเมื่อตอนค่ำเนี่ยกินอะไร
ไม่ได้กินข้าวไม่กินข้าวไม่ชอบกินข้าว
ไม่กินข้าวเอาวันนี้อ่ะกินอะไร
วันนี้เหรอกินนมเปรี้ยว
กินแค่เนี้ย
ใช่แล้วก็โยเกิร์ต
ไม่หิวอ่ะ
ไม่
แสดงว่านายผอมแล้วน่ะ
ไม่
เอา
อ่า90 กว่าโล
90 กิโลเดี๋ยวกินแต่นมเปรี้ยว สงสัยบวมนมเปรี้ยวแหละ เอาเธออ่ะกินอะไรมาตอนค่ำ
กินทุกอย่าง
จะได้รู้กับข้าวฝั่งลาวไหมเนี่ย
อ่ะก็เอ้ยก็ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
ตำบักฮุง
แล้วก็พวกไอ้แกงพวกแกงเออ
แกงพะแนงมีบ่พะแนงหมู นี่ตีเจ้านี่ตีแป้ง
โอ้ยเธอคนนี้คุณนะ
อีหยังอีกเจ้ามีหยัง
เออใช่อะไรก็บอกเขาดิมาบอกเขาทำไมบอกพี่เขานู่นเขาไม่ได้อะไร
เออมาเว้าน้ำข่อยนี่มา เจ้ามักวิชาหยังนี่
อังกฤษฝรั่งคณิต เคมีฟิสิกส์แค่นี้แหละ
เฮ้ย อายุ12เรียนฟิสิกส์ว่ะ
อืมที่นี่เขาเรียนตั้งแต่11พี่เขาเรียนตั้งแต่ม.1แล้ว
มันเฟี้ยวจังวะอยู่ลาว แป้งเด้เจ้ามักวิชาหยัง
วิชาประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ มักติดอยู่กับอดีตติ
โอ้ย
ค่อยง่วงแล้วไปแล้วเด้อ
โอเคครับ
ไปพอกันไหมหักกันโดนๆเด้อ โอเคเด้อทำให้มักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข่อยหน่อยเด้อมื้อนี้ข่อยลาไปก่อนไว้พอกันไหม บ๊ายบายสู